안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ comeback ยังอยู่ดีกันใช่ไหม <laughs> เรารู้นะว่าแบบแบบก็เหนื่อยนะคะ บางคนก็เหนื่อยเนาะ แต่ว่าก็อยากให้สู้กันต่อไปนะคะ เพื่อ GOT seven นะคะ เพื่อเด็กๆ เพื่อศิลปินที่พวกเรารักนะคะ ก็อยากให้สู้กันเต็มที่เนาะ ถ้าเหนื่อยก็ให้พักก่อนแล้วก็กลับมาสู้กันต่อนะคะ โอเค ก็ตอนนี้คือดาวกำลังจะเป็นโรคประสาทแล้ว คือแบบเพลงในห้องตอนนี้มันตีกันหมดละ คือฟังแบบแต่ละเพลงคือแบบมันตีกัน <laughs> มันตีกันจนแบบงงหมดละ โอเค ก็วันนี้นะคะ ดาวก็จะมาสอนใช้แอป Mubeat นะคะ ก็คือแอปนี้นี่เอง อันนี้ดาวลืมพูดไปนะ ดาวขอตัดคลิปหลังมาไว้ข้างหน้าก็แล้วกันนะคะ ก็อันนี้นะเป็นการโหวตของรายการ Music Call นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดรายละเอียดนะคะ ซึ่งรายการที่เราจะมาสอนโหวตในวันนี้นะคะ จะเป็นการโหวตของรายการ Music Call นะคะ ซึ่งซึ่งรายการจะ on air ในวันเสาร์นะคะ ซึ่ง GOT seven ในอาทิตย์นี้ก็ขึ้น stage เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้เข้าชิงนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ GOT seven ยังไม่เข้าชิงสักรายการนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงสัปดาห์แรกของการโปรโมทนะคะ จะเข้าชิงในช่วงสัปดาห์ที่สอง แต่เป็นคะแนนของ week แรกนะคะ งงกันไหม ก็คือสมมุติว่าช่วงนี้ก็คือ week นี้นะคะ เป็น week ที่ GOT seven comeback เป็น week แรกเนาะ ซึ่งช่วงนี้เขาก็ยังเก็บคะแนนกันอยู่ เพื่อที่จะเอาไปลุ้นในสัปดาห์ที่สองของการ comeback นั่นเองนะคะ โอเค โดยรายการนี้นะคะที่ GOT seven จะเข้าชิงแบบเข้าชิงจริงๆ ไม่ได้แค่ขึ้น stage นะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมนะคะ ซึ่งมันตรงกับวันเกิดน้องแบมพอดีนะก็เลยอยากให้ทุกคนเนาะแบบว่ามาช่วยกันโหวตนะคะ เพราะว่ารายการโหวตเนี้ยมันไม่เสียเงิน แล้วก็เราสามารถโหวตได้แบบไม่จำกัดด้วย แล้วก็แบบว่าถ้าใครแบบว่ามี Account แบบว่ายังมีไม่มากพออย่างเงี้ย เราก็ยังสามารถที่จะสมัคร Account เพื่อที่จะมาโหวตได้นะ สมัคร Twitter สมัคร Gmail เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาโหวตได้ ซึ่งมันง่ายมากๆ เพราะว่ามันไม่จำกัดโหวต เราสามารถโหวตได้เยอะ แล้วก็มันฟรีด้วย ดาก็เลยอยากให้แบบว่าทุกคนมาช่วยกันเนาะ เพราะว่าอยากให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องแบมเนาะ แล้วก็อยากให้เป็นของขวัญให้กับกัดด้วยนะคะสำหรับ comeback นี้เนาะ ซึ่งในแอปนี้นะคะมันก็จะมีมันก็จะฟรีตรงที่ว่าให้เรานะคะเข้าไปเก็บหัวใจทุกวันนะคะ โดยหัวใจเนี่ยเราสามารถเก็บได้วันละ สิบห้า โหวตนะคะ ก็คือเราจะเข้าไปดูวิดีโอทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะในแต่ละ Account เนาะ ซึ่งถ้า Account หนึ่งอะเราดูไปแล้ว แล้วเรายังมี Account อื่นอีก เราก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียน Account นั้น แล้วก็มาดู แล้วก็เก็บหัวใจเอาไว้ แล้วก็ไปทุ่มให้ GOT seven ทีเดียวเนาะ แล้ววันไหนที่เราจะโหวตนะคะ วันที่เราจะโหวตนะคะ จะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ วันอังคารจนถึงวันศุกร์นะคะ ซึ่งเวลาโหวตเนี่ยอยากให้เข้าไปดูในแอปเอาเนาะ เพราะว่าดาวเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดโหวตช่วงกี่โมงนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเขาเปิดโหวตแล้วเราก็จะมาเอ่อโพสต์ลงในชุมชนช่องให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานแอปกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค โดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store ถ้าเป็นของ iOS นะคะ ก็ให้เข้าไปที่ App Store เนาะ แล้วก็กดที่ค้นหาค่ะ พอกดค้นหาปุ๊บ ให้เราพิมพ์คำว่า พอกดเข้าไปที่ค้นหาปุ๊บ ให้เราพิมพ์คำว่า Mubeat อ่ะ แล้วก็เลือกอันแรกเลย ก็จะเป็น Mubeat for K-pop Lover นะคะ ซึ่งพอจากนี้นะคะก็พอจากนี้นะคะก็ให้เรากดติดตั้งเนาะ แล้วก็รอจนมันติดตั้งเสร็จนะคะ พอมันติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ แอปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาจะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปค่ะ กดเปิดแอปเลย พอเปิดมามันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะคะ ก็ให้เรากดที่รูปคนด้านล่างตรงนี้ค่ะ อ่ะ แล้วก็กดที่ Login ตรงนี้นะคะเป็นโซเชียลที่ใช้สำหรับการล็อกอินนะคะ เราสามารถใช้อะไรล็อกอินก็ได้นะคะ จะเป็น Facebook Twitter หรือว่า Google ก็ได้นะคะสำหรับแอปนี้นะคะ หนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถล็อกอินได้หลายบัญชีแบบไม่จำกัดเลยนะคะ ใครมี Account ไหนเนาะที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ เราเอามาล็อกอินในแอปนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Google นะคะ เอามาล็อกอินได้หมดเลยเนาะ สมมุติว่าใช้เป็น Account ของ Twitter นะคะ ใครมี Facebook ก็เอาไปได้เลยเนาะ กด Facebook ก็ได้นะคะ อันนี้เนาะ ส่วนยาดาโหวตไปหมดแล้ว เดี๋ยวดาเพิ่มใหม่ดีกว่า ล็อกอินนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เนาะ ก็ให้เรากดคำว่าอนุญาตแอปนะคะ โอเค แล้วก็หลังจากนี้นะคะ มันก็จะขึ้นให้กรอกอย่างนี้เนาะ สำหรับคนที่ล็อกอินกับ Twitter นะคะ มันจะขึ้นอย่างนี้เนาะ ก็ให้กรอกอีเมลลงไปนะคะ อีเมลของเราเนาะ จะเป็นอีเมลที่ลงทะเบียนกับทาง Twitter แล้ว หรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนก็ได้นะคะ จะเป็นอีเมลไหนก็ได้ที่เป็นอีเมลของเราเนาะ แล้วก็ให้กด sign up ค่ะ แล้วก็กดคำว่าตกลงนะคะ ซึ่งมันก็จะส่งเมลยืนยันไปให้นะคะโอเค หลังจากนี้นะคะ จะเป็นการเก็บหัวใจเพื่อสะสมเอาไว้โหวตให้ GOT seven ในอาทิตย์หน้านะคะ วันอังคารเนาะ ก็ตรงนี้นะคะ กดที่รูปบ้านนะคะ แล้วก็กดคำว่า Store ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้คลิกที่ Watch Video and Get Heartbeat นะคะ ซึ่งก็กดลงไปเลย ตรงนี้เป็นสีชมพูนะคะ กดไปเลย พอเวลามันหมดเวลาแล้วมันก็จะขึ้นเป็นกากบาทอย่างนี้เนาะ เราก็กดปิดไปเลย อ่า เห็นตรงนี้ไหมคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นหัวใจเนาะ ซึ่งไอ้หนึ่งทับสิบห้าตรงนี้นะคะ ก็หมายความว่าเรามีหนึ่งโหวตนะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถเก็บได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะคะ อันนี้เราก็เก็บไปแล้วหนึ่งครั้งเนาะ ซึ่งการโหวตหนึ่งครั้งนะคะ เราจะใช้หัวใจทั้งหมดสามดวงนะคะ เราก็กดเข้าไปดูอีกเนาะ จนกว่าจะครบ สิบห้า ครั้งนะคะ กดเข้าไปเลย พอจบแล้วก็กดปิดคลิปนะคะ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็น สองทับสิบห้า เนาะ อย่างนี้ก็แสดงว่าเราได้ไป สอง โหวตแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถเก็บได้จนครบ สิบห้า ครั้งนะคะ โดยพอวันใหม่นะคะ พอหลังจาก สี่ทุ่มแล้วเนี่ย เราสามารถกลับมาเก็บได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือยกตัวอย่างให้ดูกันแล้วกันนะ จะได้ไม่งงกันนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เนาะดาวเข้ามาเก็บเวลา หกโมงเย็นเนาะ สมมุติว่าดาวดูครบไปละ สิบห้า โหวตเนาะ แล้วก็เก็บโหวตเอาไว้สำหรับโหวตให้ GOT เซเว่น ในอาทิตย์หน้านะคะ เก็บเอาไว้เนาะ แล้วก็พอหลังจากนี้ปุ๊บ ตอนนี้ พอหลังจากนี้ปุ๊บ หลังจากเวลาสี่ทุ่มเนี่ย ดาวก็สามารถเข้ามาในแอป แล้วก็เก็บหัวใจได้อีกนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มนับใหม่หลังจากสี่ทุ่มนะคะ มันก็จะให้เรากลับมาดูใหม่อีก โดยหัวใจที่เราดูไปแล้วเนี่ย มันก็ยังคงแกะ มันก็ยังคงเก็บสะสมไว้เหมือนเดิมนะคะ มันจะไม่หายไปเนาะ ก็ดูให้ครบนะคะ แล้วก็เข้ามาเก็บทุกๆวันเนาะ ย้ำว่าทุกๆวันนะคะ เพื่อจะได้มีหัวใจสะสมเยอะๆนะคะ โอเค ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็น หก บีทนะคะ หก บีทตรงนี้ก็คือ หก หัวใจ สามารถโหวตได้ สอง ครั้งนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวดาวสอนการเก็บหัวใจให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจะไปสอนโหวตก็แล้วกันเนาะ โอเค พอหลังจากที่เราสมมติว่าเราเก็บหัวใจเสร็จหมดแล้วเนาะ ก็ให้เราไปคลิกที่รูปคนตรงนี้ค่ะ โอเค ดาวจะไปช้าๆก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่ทันนะคะ โอเค แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรูปอันเนี้ย เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็กดเข้าไปเลย อ่ะ แล้วก็คลิกที่ login account นะคะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็กดคำว่า log out ค่ะ แล้วก็ log out อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต่อไปก็จะเป็นการ อ่า log in อีก account หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น account อื่นที่เรายังไม่ได้ log in เนาะ ก็คลิกที่คำว่า please log in ค่ะ อ่า แล้วก็เลือกบัญชีนะคะ จะเป็นอันไหนก็ได้เนาะ เดี๋ยวลองเลือกเป็น Facebook บ้างก็แล้วกันนะคะ Facebook เนาะ อันนี้ Facebook ของดาว ดาว ล็อกอินไปเรียบร้อย ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติใครที่ยังไม่เคยล็อกอินเนี่ย มันก็จะขึ้นให้ ให้กด กด กด ก็กดตามมันไปเนาะ กดดำเนินการต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอนุญาตให้มันเข้าถึง Facebook ของเราเนาะ สำหรับการลงทะเบียนนะคะ โอเค พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดกลับ กดที่ Setting ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็กลับมาที่หน้า อ่า รูปบ้านตรง แล้วก็กลับมาที่หน้ารูปบ้านตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย อืม แล้วก็กดเข้าไปดูคลิปเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้ดาวดูไปเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะ มันก็เลยดูไม่ได้แล้วเนาะ กลับมาดูใหม่ได้อีกทีหนึ่งตอนสี่ทุ่มนะคะ โอเค ก็กลับมาดูใหม่ได้อีกทีหนึ่งตอนหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ มันก็จะเริ่มใหม่ให้เราดูใหม่เนาะ โอเค แล้วก็สมมติว่ายัง ยังไม่สะใจพอ ยังมีอีกอะ ยังมีอีกหลาย account เลยที่อยากแบบมาโหวตให้กันอย่างเงี้ย ก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่รูปคนเนาะ แล้วก็มาที่รูปอันเนี้ยเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ log in account กด log out log out แล้วก็คลิก please log in แล้วก็ลงทะเบียนใหม่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองที่ Google กันบ้างนะคะ คลิกไปเลย โอเค ถ้าใครแบบว่าในเครื่องไม่มีแต่ว่าเรามี Gmail นั้นอยู่ก็สามารถกดที่เข้าสู่ระบบใหม่ได้นะคะ โอเค พอมาอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย กดรูปบ้าน กดดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดาวก็ดูไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ คือเก็บตอนนี้คือพยายามเก็บมาก แล้วก็อ่ะดูจบแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ยังมีอีกอ่ะอยากอยากจะโหวตอีกอ่ะ ก็เหมือนเดิมทำวนอย่างเงี้ยค่ะ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะ login หมด จนกว่าเราจะมี account ไหนที่เราแบบมีอยู่ตอนนี้เราลงทะเบียนหมดละอืมเราถึงจะพอนะ <laughs> คือถ้ามีอะไรนะ Facebook Twitter Google นะคะ เอามาลงทะเบียนให้ได้หมดเลย เพราะว่ามันสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ โอเค แล้วก็คลิกที่รูปบ้าน อันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเนาะ เดี๋ยวต่อไปมาเป็นของการโหวตนะคะสำหรับการโหวตเนี่ยเราจะเริ่มโหวตในอาทิตย์หน้านะคะ ซึ่งดาวคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นช่วงวันอังคารนะคะ ที่จะเริ่มเปิดโหวตเป็นวันแรกนะคะ ที่เพราะว่าเพราะว่า GOT เซเว่น เนี่ยจะเข้าชิงในอาทิตย์หน้านะคะ เป็นอาทิตย์แรกเนาะซึ่งก็น่าจะเปิดโหวตช่วงวันอังคารนะคะ แล้วก็จะเปิดให้โหวตจนถึงวันศุกร์นะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเข้ามาดูในแอปด้วยนะว่าแบบเขาเปิดโหวตแล้วหรือยังนะคะ เข้ามาวันอังคารเนาะแล้วก็สำหรับการโหวตนะคะ ให้เรามาตรงหน้านี้นะ พอมาหน้านี้ปุ๊บก็ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะคำว่าโหวตอืมแล้วตรงนี้นะคะสำหรับรายการที่ GOT เซเว่น จะเข้าชิงนะคะ ก็จะอยู่อันแรกเลย อันไหนที่มันเขียนว่า end end เนี่ยแสดงว่ามันจบไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องเข้าไปเนาะมันก็จะมีมันจะเป็นอันแรกนะที่เราจะต้องเข้าไปโหวตนะคะ ถ้าเป็นของสัปดาห์หน้าเนาะมันก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็คลิกเข้าไปเลย โอเค อันนี้ยังไม่มี GOT เซเว่น นะคะ เพราะว่า GOT เซเว่น ยังไม่ได้เข้าชิง week นี้เนาะ มันก็เลยยังไม่มี แต่ว่าถ้ามี GOT เซเว่น นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนโหวตเนาะ สมมุติว่า โอเค เดี๋ยวโหวต ITZY ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็นลูกอ่าเป็นรุ่นน้องค่ายเดียวกับกัตเนาะ โอเคสำหรับการโหวตนะคะ ก็ให้เราคลิกที่หัวใจตรงนี้ค่ะ สีม่วงๆตรงนี้ แล้วแล้วก็ตรงนี้เนาะ ถ้าเรามีกี่โหวตอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นให้โหวตหนึ่งครั้งใช้หัวใจสามดวง ถ้าเรามี ถ้าเราจะโหวตทีเดียวสิบโหวตเลย เราก็ต้องใช้หัวใจสามสิบดวงเนาะ ถ้าเราจะโหวตทีเดียวห้าสิบโหวตมันก็ต้องใช้หัวใจหนึ่งร้อยห้าสิบดวงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองโหวตให้ดูนะคะอ่ะหนึ่งโหวตปุ๊บใช่ไหม ทีนี้เราก็กดคำว่าโหวตเลย อืม กดคำว่าโหวตเลยอ่ะอย่างเงี้ย มันก็แสดงว่าเราโหวตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ถ้าเรายังมีหัวใจเหลือเนี่ย เราก็สามารถกลับมาโหวตได้อีกเนาะ โหวตได้เรื่อยๆจนกว่าหัวใจเราจะหมดนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการโหวตนะคะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ซึ่งสมมติว่าถ้าเราโหวตให้กัดหมดแล้วอย่างนี้นะคะ ก็ในแต่ละวันเราก็ยังสามารถเข้ามาเก็บหัวใจได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าเรามีแอคไหนก็ คือถ้าแอคไหนเราลงทะเบียนแล้วเราก็เก็บหัวใจเรียบร้อยแล้วก็เอามาโหวตให้กัดด้วยนะ อย่าลืมนะ แบบว่าเก็บไปแล้วแต่ว่าลืมโหวตอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> โอเค ก็ login account ใหม่อย่างเงี้ยมันก็สลับกันไปสลับ account ทำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สลับ account ทำเหมือนเดิมกดโหวตเหมือนเดิม ประมาณนี้เนาะมันก็จะเหมือนเดิม ก็คือมันเดิมก็คือมันจะทำ step เดิมแต่ว่าทำกับหลาย account นะคะ โอเค การใช้งานก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็ไม่ได้ยากมากเนาะ แล้วก็ใครที่แบบว่าสงสัยตรงไหน งงๆตรงไหนเนาะ ดาวอาจจะสอนมึนไปบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้เนาะ แล้วก็ถ้าอยากที่จะสอบถาม และถ้าอยากที่จะสอบถามส่วนตัวก็สามารถทักได้ที่ ไอ จี ดาวได้เลยนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าตอบช้านิดนึงนะ เพราะว่าข้อความมันเยอะ แล้วก็ดาวคือต้องแบบปั่นปั่นปั่นเยอะมาก ทั้ง stream ทั้งปั่นโหวตปั่นวิวอะไรเยอะแยะเนาะ ก็อาจจะตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ ดาวอยากให้ทุกคนช่วยกันเยอะๆนะคะสำหรับการโหวตในแอปนี้เนาะ เพราะว่าสำหรับอันนี้ดาวก็ขอพูดตามตรงเนาะ ก็สำหรับอีกวงหนึ่งนะคะ ที่เราจะเข้าชิงด้วยในสัปดาห์หน้าเนี่ย คะแนนในแอปนี้ของเขาก็ไม่ได้ธรรมดาเลยเนาะ แล้วก็เพลงเขายอดวิวก็เยอะด้วย แล้วก็มีคะแนนดิจิตอลเขาก็ดีด้วยเนาะ ดาวก็อยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันทุ่มสำหรับการโหวตนี้เนาะ มันเป็นคะแนนโหวตที่คิดคะแนน pre-vote สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราได้เยอะแบบว่าเปอร์เซ็นต์ห่างจากเขาเยอะอย่างเงี้ย คะแนนเราก็จะห่างจากเขาแบบมันก็ยังสามารถที่จะไปช่วยตรงอื่นที่เราได้น้อยกว่าเขาอย่างเงี้ย คืออยากให้ทุกคนช่วยกันนะ เพราะว่าทุกส่วนมันสำคัญมากสำหรับการปั่นวิวอะดาอยากให้ทุกคนแบบพยายามให้เต็มที่เนาะ รู้ว่าเหนื่อยนะคะ เพราะว่าคือรู้ว่าเหนื่อยเนาะ เพราะว่าบางคนก็ตั้งแต่ comeback มาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้พักเนาะ ก็อยากให้ทุกคนสู้เต็มที่นะคะ ก็เหนื่อยก็พักได้เนาะ แต่ว่าอย่าห้ามท้อเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ให้เรานึกถึง GOT เซเว่น เอาไว้เนาะ ให้นึกถึงศิลปินที่เรารักเอาไว้ เพลงนี้ในอัลบั้มนี้นะ GOT เซเว่น ก็ทำให้อากาเซ่เหมือนเดิม มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะทำเพื่อพวกเขาบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันให้เต็มที่เนาะ ระหว่าง comeback นี้ดาวก็จะมีการอัพ มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แล้วก็จะมีการอัพการโหวตต่างๆ การสอนการโหวตต่างๆ ลงช่องนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามมาด้วยเนาะ เพราะว่าแต่ละอย่างมันสำคัญมากๆนะคะ โดยคลิปของแม่ยก MarkBam นะคะ ตอนนี้ดาวอยาก ship ใจจะขาดมากเลย คือแบบโมเมนต์รุนแรงมาก แต่ก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องช่วยลูกก่อนนะ เรือเรายังเล่นอยู่ไม่เป็นไรนะ กัปตันยังคงเดินเรืออยู่ เดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นเรือก็ได้ <laughs> กัปตันรอได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าที่เราทำนี้ก็ทำเพื่อกัปตันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสู้เต็มที่นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมเราก็จะมาลงบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ